สวัสดีค่ะ มินตานะคะ วันนี้เราก็กลับมาพบกับ อี พี สอง ของเพจนายช่างมาแชร์ค่ะ แล้ววันนี้เราก็จะมาแนะนำงานซ่อมว่ามีกี่แบบและกี่ประเภท แล้วแตกต่างกันยังไง งั้นเดี๋ยวเราพาเข้าไปชมในรายการของเรากันเลยนะคะ พี่เนี่ยกำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
ซ่อมปั๊ม
ทำอะไรนะคะพี่
ซ่อมปั๊ม
ถามแค่นี้ทำไมต้องดุด้วยเนี่ย แล้วทำไมต้องซ่อมด้วยล่ะคะ
ก็มันเสียไง
และถ้าไม่เสียมันซ่อมได้ไหมคะพี่
ถ้าไม่เสียก็ซ่อมได้ คนเป็นช่างอ่ะ ซ่อมได้หมดแหละ
งงจังเลย พังก็ซ่อม ไม่พังก็ซ่อม ตกลงงานซ่อมมันมีกี่ประเภทกันแน่ ขอความรู้หน่อยค่ะนายช่างมาแชร์
ด้วยความยินดีเลยครับน้องมินตา งั้นวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเรื่องงานซ่อมบำรุงรักษากันนะครับ โดยปกติทั่วไปแล้ว งานซ่อมและการบำรุงรักษา หรือที่เราเรียกกันว่าระบบ Maintenance จะเป็นระบบที่สำคัญมากๆของโรงงานและการผลิตเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าแยกออกจากกันไม่ได้เลย เพราะว่าหากไม่มีการซ่อมและการบำรุงรักษาที่ดีแล้ว เครื่องจักรในโรงงานจะต้องพังบ่อยๆ แน่นอนเลยครับ โดยความหมายของงานซ่อมและการบำรุงรักษา จะหมายถึงการพยายามที่จะรักษาสภาพเครื่องมือ และเครื่องจักรต่างๆ ให้มีสภาพพร้อมจะใช้งานอยู่ตลอดเวลาครับ และจะต้องให้มั่นใจด้วยว่าคนที่ใช้งานเครื่องจักรนั้นต้องมีความปลอดภัยตลอดการใช้งาน